เอาเวลากับอะไรหน่อยพี่น้องนำไปเรื่อยๆเฮ้า เอาละฮะนี่เด้อพี่เจ้าผู้ตอนละหน้ามามาเด้อพี่ตอนละหน้ามามาเด้อพี่ยาบ่หนีจากน้องจากน้องมาสิ่งเหมือนเพิ่นรัตยานี่เอิ้นรัตยานี่เอิ้นเอิ้นบ่ทุนหัวนับเข้ามาในอมรเพิ่นน้ำน้องตกถึงหม่องมาแซวต้มตื่นต้มตื่นอย่าไปยืนอยู่หันอยู่หันมาแม่พี่จังรัตยาน้องจะพาสนุก รัตยาน้องจะพาสนุกให้ความทุกข์จับใจให้ไปความเศร้าที่แฝงอยู่ในใจความเศร้าที่แฝงอยู่ในใจจะไปคิดทำไมเรื่องนั้น โศกากับในอดีตโศกากับในอดีตมันจะปิดหนทางรื่นรมลำซิ่งน้องมีให้ชมเอ้ยลำซิ่งน้องมีให้ชมของดีน้องมีให้ชมไม่ต้องเศร้าทุกข์จมเพื่อเกินหัวใจ มีไปหน้าก็ยังมีเวลามาซิ่งมามวนเด้อพี่เอ๋ยยังบ่เบิดพอตรวจตุลาหันมาไกลทางนี้ได้พ่อใหญ่ไปหามาตามตาจ้ามาซอยงานวันนี้มีไรหน้าตัดท่ายาแม่ใจมันดี ทางแท้มาหอมซอยชี ลูกเมียไม่ได้ยังน้อพี่ ลูกเมียไม่ได้ยังน้อพี่ ถ้าไม่มียิ้มหน่อยตาหวานถ้ายังเป็นโสดให้มาแต่งงานถ้ายังว่างๆให้มาแต่งงานให้ก็รีบจัดการเด้อความสำราญ เอาละบัดนี้ยาบอกเข้าบ้านเข้าเมืองจังหน่อยหมอลำรัตยาหน่อยนี่อยู่ใสกับหมอลำสังคมหน่อย บ้านอยู่นอนอยู่ใสบ้านฟังใสแฮอยู่ใส อันนี้สำหรับบ้านหมอลำรัตยาหน่อยอยู่บ้านหนองตาวเด้อคุณแม่เด้อ ซึ่งตำบลหนองช้างกิ่งอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับศูนย์รวมหมอลำสำนักงานหมอลำรัตยา คุณพ่อจำลองเหมือนทองอยู่อำเภอสมเด็จ ศูนย์รวมหมอลำดังเลยพี่นะ เลือกสิไปหาคุณพ่อ สมจิตอยู่สารคาม ขันมากก็สนใจติดต่อได้เด้อพี่นะ เชิบเชิบเชิบ เอาละนี่เด้อพ่อเด้อแม่ฟังเด้อพวกท่านพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายคุณยายผู้ที่มาฟังเรื่องนี่ละแม่ลำสิ่งลำสิ่งละฟังเพิ่นเกินมวลเกินมวลหมดสำนวนนอละแม่ต่อไทยต่อไทยลำสิ่งต่อเวงเด้อเข้ามากันแห้งเล่งแห้งเล่งตอนเยาน้ำกันขอประชาสัมภาระซื้อเสียงเลี้ยงบ้านฟังเด้อท่านสิบอกซื้อน้ำเสียงทัตยาน้ำฉันมาเทือไปถึงบ้านบ้านดงตาวเด้อท่านเด้อท่านจำเอาไว้แน่ไว้แน่บางเทือแว่นอนแม่นแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมยำน้องของทางท่านเมื่อได้ไปเข็ดดงเตาพ่อข้าวไปถึงอยู่ตำบลน้องช้างท่านผู้ใดทางว่าไปแว่ทำข่าวทำข่าวสาวหมอลำนี่จะขอรับตอนรับตอนนี้ให้เกี่ยวใจบ้านโยใกล้ละผู้บ้านโยใกล้คำมวงไปถึงคำมวงเป็นอำเภอชื่อจำเนอทานกาฬสินธุ์นรมทางกำทางกำดินดำน้ำสูงน้ำตุ่มผู้ป่าคุ้มบ้านคือแค่แข็งหังโยละข้างเมืองไทยสามหมอใช้บ่อดานบ่อดนกระแวไปถึงบ้านท่านเรื่องชัยเด้อท่านเรื่องชัยเป็นอาจารย์ผู้ต้นผู้ต้นละสอนให้เราเรียนเว้าเพียนเพียนให้เจอจำเอา อันนี้จำมาได้พี่นะ หรือว่าคุณแม่แม่ย่าพ่อปู่อีทั้งพี่ก็ได้ เอาเดินขอนแก่นจะหน่อยอาจารย์นักดนตรีเฮา ชะชะชะ ราตยาขอไว้วอนเป็นกรกล่าวเป็นเรื่องราวบ้านเกิดกำเนิดฉัน บ้านน้อยๆมีสง่าทางเราเปล่า บ้านดงเต้าน้องช้างคือตำบล จำคำตน คำตนน้องเต้าบ้านอยู่แถวผู้บ้านเจ้ากว้างยังไปได้อย่างสบาย ไปบายไปบ้านคำคันสนใจหมอลำให้พี่น้ำเมื่อบาน ทางริมหานยาตะวันเมียสีดาเมียพ่อมา จากเสียงน้ำนองอย่างเพื่อนบ่เว้าคื เว้าเพิ่นดอกพองำวาสนาหมอลำได้แต่มานอลำจาง เอาเดินคอนแก่นต่อไปเรื่อยๆฮะ เอ้ย ชะ ชะชะชะ รัตยาขอไว้วอนเป็นกรกล่าวเป็นเรื่องราวบ้านเกิดกำเนิดฉัน สองสะพังคือที่อยู่ เอาน้ำเข้าไปพี่ เป็นยังไงล่ะน้อยพี่เนาะ ตื่นเต้นบ้านของเขา มีแต่ผู้รอๆ รัตยาเป็นหมอลำก่อนอาจารย์นำพอนั้นเป็นคนสอนสั่ง รัตยานั้นยังไม่ทันดัง รัตยานั้นยังไม่ทันดังวอนท่านผู้ฟังนั้นจงโปรดช่วยเชียร์ วานขอวานแฟนๆทุกทิศทั่วแดนขอวานแฟนทุกที่ โปรดสงสารในความปานี โปรดสงสารในความปานีช่วยเชียร์เต็มที่จะไม่ลืมบุญคุณ อุดหนุนให้เป็นแรงใจกันแน่ อุดหนุนให้เป็นแรงใจจากน้อยรัตยาผู้น้อย ผู้น้อยว่าท่านได้โด่งดัง ตายกันลุ่นน้องไม่ได้วงการขอฝากเสียงหวานหวานสู่คนเด้อท่าน แฟนเชื่อให้กำลังใจเสริมส่ง แฟนเชื่อให้กำลังใจเสริมส่งตายดังโกโก้เชื่อให้โด่งดัง ตายกันตั้ง น้องไม่ในวงการขอฝากเสียงหวานหวาน อย่าสิลื เด้อเด้อทาน
โอ้ย ฟังมองในกำมวล
เออ
เศร้าก็เศร้าแบบซิ่งซิ่ง
อ้าว
หยุดก็หยุดแบบซิ่งซิ่งจึก
เออ
แบบมีสติ
เอา
<laughs> ว่าจากแนวไหนละอีพ่อเคย เกิดมาเขาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก ข่อยบ่ปิดบังดอก
อย่าปิดอย่าปิดขึ้นรถขึ้นเรือนี่เคยเสียเงินจักเทื่อบ่
เคยเสียค่าโดยสารบ่ที
เคยเสียค่าโดยสารบ่
มีอยู่เทื่อหนึงตัวเอา
โอ้เป็นหยัง
ข่อยไปบ้านข่อย
บ้านไส
ข่อยเป็นคนศรีบุญเรื่อง
โอ
เออ
้
บ้านเมียอยู่ขอนแก่นนี้
อยู่ขอนแก่น เออ มาเนี่ย
บัดเมื่อบ้าน
สาเหตุจังได้เสีย
ฮอดนาเทศกาลพาลูกพาเมียไปครับไปหาพ่อหาแม่
โอ้สงกรานต์
เออ รดน้ำดำหัวผู้รักผู้เฒ่าผู้แก่นะ
อ่า
<laughs> เออ ก็พาเมียนั่งอยู่ทั้งคิวรถเขาแม่นั่งในรถเนี่ย
เออ
แล้วเขาสิออกเลยเด้
อ่า
นั่งบอกเมียไว้อย่างดี
บอกว่าไง
ทำทานอนหลับเด้อเขาจังบ่เก็บเงิน
เออ
เออ
เอ้คนหัวดีเหรอ
เขาก็นั่งเซยเมียก็จะได้มาหู้ก็รอดแต่เนาะ
อืม
รถเขาบ่ทันได้สตาร์ทติดเครื่องจะได้ขึ้นไปนั่งแล้วหลับตาจังซี่
โอ้รับก้อนแล้ว
เออเขาว่าอย่าสะเฝ้าหลับเป็นรถเขาเคลื่อนตะกอน
มันสิปวดหนังตาวะสิ
เออ
หลับมันจะได้มันก็บ่คือหน้าอยู่อยู่จังซี่
มันโดนหลาย
แล้วคนบ่ตั้งใจละ ขี่ไปรถเป็นสลักเขาก็มาถามค่าโดยสารถามผมผู้นั้นถามผมผู้นี้ทวมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ้านนี้เขามาถามลูกที่ล่ะ
อืม
ตาโอ้ยนักชัดอ่ะ
เออ ลูกสาวกับแม่มันรุ่นตัวน้อยๆน้อยนั่งสันเนาะ
เออ
พ่อมันมาถามค่าโดยสาร
อืม
เขาสอกสองไว้ ก็ยังมาฟังเลย
เออ
ยิกเขาอีกเลยนี่
เออ
เพิ่นมาถามเอาค่ารถ เขาบ่ไปมือมาตีตาแหวะเพิ่นทำท่านอนหลับบอกว่า
ลูกว่า
โอ้แสดงว่าได้เสียเงินย้อนลูกตัวเนี่ย
ก็เลยได้เสีย
สม
มีเท่านั้นได้เสีย นอกนั้นมาบ่ได้เสียจักเสีย
โอ้หมอนี่นะหมอนี่เสียเงินมาติ
เออเออ จังไปเมื่อคืนนี้กัน
ไปเพียง
ออกจากการถ่ายทำวิดีโออยู่นี่ละ
อ่า
เมื่อหอดบ้านไปพ่องานเขาเจ้าแต่งงานนะ
เออ
เนี่ย
เบรกรถไม่ไอ้จอยไงกุ๊บเลย ขึ้นนี่
เฮาต้องเบรกนี่แต่มีหมาหรือมีเป็ดมีไก่มีหยังแลนสวน
บ่
มันบ่
บ่ เบรกรถลงกิน
ฮะ
เบรกรถลงกินลงกิน
กินหยัง
ตูดกิน
อืม
เจ้าเคยตัวเคยตูดกินบ่
ตูดแบบไหนให้ว่าให้เข้าใจนะตูดจังไหนตูดกินน่ะเนี่ย
เอาเขามีการมีงานเขาก็ไปเรื่นตัวเนาะ
อืม
เอ้า เขาบ่ได้เอิ้นติเนี่ย
เฮ้ยสิได้เอิ้นยังยากเลยยินเสียงเขียงฟักจังซี่บ่ได้เลยข่อยไปเลยข่อย
ไป
บอกว่าบ่คือบืนได้ข่อย
ไปน้ำกันกับข่อยเมื่อคืนนี่ไหม
เป็นไง
โอ้จังไดจังว่าตูดกินเศร้าหน้าเศร้าหลังอยู่ไหม
เอา
เออสิเอิ้นเฮาจักควมกับบ่เอิ้นแม่นมาอยู่
ที่จริงเขาเจ้าบ่ได้เอื้อนหรอกแต่ว่าข่อยหันไปเอง
อืม
เนี่ยเอา
ไปว่าหลักซุ่มหนึ่งเขาว่าท่านได้ลุกอยู่เลย
อืม
เนี่ยจะไปนั่งอยู่ไหนบัดเอา
ข่อยก็ทำทานนั่งอยู่หันแล้ว
อืม
นั่งเป็นประธานเอาเสียเขาในอย่างดีไปเลย
โอ้ย วันนี้เห็นไหนบัด ไปควักผู้ใดเอิ้นผู้ใดบัดเอา
ควักเขา
ควักผู้ใด
อืม
ควักเขานอนหลับอยู่เลย
โอ้ไปกวยตีนเขาน่ะ
อืม
ควักตีนเขาเขาก็หนหวยเขาก็ถอยขึ้น <laughs> ห่วยว่าง ควักไปเขามาเขาว่าท่านมาหอดเขาเนาะ
ปาด
แล้วรู้ไอ้นึงมันอดว่าไว้มันลุกของเจ้ามาละขอหน่อยทิ้งเนี่ยเขาว่า
แม่ยังหน่อยทิ้ง
เราขวดหน่อยผสมกับทิ้ง
โอ้
โอ้
มาเอิ้นง่ายตายมันจะหน่อยทิ้งวันนี้ไหม
เขาให้อยู่บ่ล่ะ
เอาเขาให้ตัวเนาะ
เออ
เพียง
เขาเป็นงานขอเขาก็ให้ตัวเนาะ
โอ้
เออ
พอได้มาแล้วเขาสิลิ้นก็บ่ให้เขาลิ้นให้
เออ
อืม
สูบ่ต้องลิ้นดอกกูสิลิ้นเอง
เออฉลาด
ลิ้นแบบสามล้อถือเลขกูบ่มักนิสัย
โอ้
เฮ็ดจะได้บัดเนี่ย
แต่โจกเที่ยเดียวแม่
เออ
เขาก็คอยลิ้นกันไปคุยกันไปกินกันไปมีการมีงานมีอันใดซอยกันตัวผักนั่งอาญาเตรียมไว้ไปค่าแขกไปไทมายายข้าเจ้าเกื้อข้าเจ้าเขินมาปั๊บจับปั๊บได้ปั๊บสันตัว
พูน
เออ
ปากเว้าไปน้ำมือเจ้าของลิ้นไปน้ำแยกบ่เบิ่งล้นแก้วแล้ว
หัวน่ะ
อืม
ใส่หัว
ตายซื่อๆแก้วพอมันแก้วโอเลี้ยงคุณแม่บหูจับพี่แม่
โอ้โห
โอ้
มือตรงสลักยกหูเอียกเอียเดียวทะเล ลงหอดท้องโอ้ยเอาเอ้ย
เป็นจังได
อืม
มันบ่เป็นแต่อยู่ละบาดเดียว
เออเป็นจังไดบัด
เฮียแตกหน้าไข่เข้าแตกหลังแล้วบาดเนี่ย
เออ
โอ้มันโจกไงอ่ะ
อืม
เอา
อืม
อย่าลิ้นแลบๆเลยมันไอ้
ไม่หยังละบาดนี่
เกาหัวโอ้ย
อืม
โอ้เมาแล้วบาดเนี่ย
อืม
มาคือ ว่าจะมาสัตว์ คนผีบ้ามาหาคนบ่พ่อเนาะฮะเนี่ยเนาะ
งานนี่บ่มีปัญหาอะไรงานอะไร
โอ้
ลิ้นแข็งลิ้นอ่อนไป
งานนี้ไม่มีปัญหาว่าซั่น
ไม่ปัญหา
ฉันมีปัญหา
มั่วน่ะว่ากับบ่ออกอ่ะ
ยัดขอเวลาไป เคียนงัวเขา
อืม
ฮะ ไปเขียน
ไปเคียนงัวเคียนงัว
โอ้มันแจ้งแล้วไปเชียนงัว
ก็ไปเคียนงัวเคียนงัวจะได้กลับขึ้นมาอีก ตูดผ้านั่นตูดผ้านี่เขาหาให้ผู้ใดกระซังหยุมกินของเขาก่อน
อืม
เขายักยังพี่ก็ตูดน้ำ พักนั่งอ่างยาจับได้พี่กันมือเพิ่นก็บ่ล่างหยุมถวยนั่นหยุมถวยนี่มึงฮ้อนมาบักเก่าบาดเนี่ย
เออ
เรา40กระมุนมานมันบวกกันเขาอีพออีแม่กูแม่นหยังออกมาอีกบาดยา
เออ
ขั้นเก่าแล้วเก่าอีกโอ้ยเล็บมือดำปื้อปื้ออยู่กูรู้ว่ามันขันอย่านั่งกับว่าปานถอดเสียพาดบ้าปั๊บตูด หน้าตูดหลัง
โอ้ย
เมื่อสภาพมือทางตั้งแป้น
โอ้นั่งบ่อยู่อ่ะ
ไล่ไหล
โอ้ขี้เดียดเนี่ยหามันเลย
ทมจะเนื้อมันกับว่าวิทย์ระบาด
มันเหนียวอ่ะ
มันเหนียวอ่ะ มือเด็ดทันแล้วบาด
โอ้ย
เด็ดน้ำลายเจ้าของไงเนี่ย
ติดไว้
สิมาทางนี้เขา
เกี่ยวมาติดหูเจ้าของปิดตับหลด
มันคือว่าไปทางอื่น
มันฮีดออกมาดีๆก็ยองยองยอง
โอ้ล่ะ
เออ
คนเสียง
สีเช็ดเสียเจ้าของยามันสกปรก
เออ
เอาผู้อยู่ใกล้และลูกหลังเอาก็มาหอดว่าพระเอา
โอ้วิธีเสร็จมือไหม
ล่อเซ็ดเสียเขา
เขาบ่ด่าเจ้าที่ไอ้
บ่ได้เราเขาตีนยันเราบุญ
โอ้เขา
เจ้าว่างได้บัด
มันจะหยอกและสุดสูคนนั้น
เขาหยอกเจ้าอีหลี
บ่แล้วคนบ่ฮู้จักกันจักเทื่อแหม
ยังหาว่าเขาหยอกอยู่เด้
เซ็ดเขาพอที่เขาบ่ยันอีหลีบุญหัวแล้วต้องเพราะว่าตอนพ่อแล้วแล้วลูกกองจ้องได้เสียพาดบาด
สิลงเฮียนมาเนี่ย
ย่างเขาในครัวพุ่นแล้ว
ไปหยังมาเนี่ย
เสิร์ฟ
บู๊ย
เพราะมีการเสิร์ฟอาหารพุ่นติ
ซอยงานเขาจักเขาเอิ่นเพิ่นเบืองมุ
โอ้ยากหลาย
ได้ผ้าเขาเซ่มาบาดเนี่ย โอ้ยกูละว่ามันถือหยังเตือนอยู่จังเสียจังมันสิเจอตะไล
ไปบ่เป็น
ถ้วยต้มน้ำหลายๆเฟียดออกเบิดเหลือแต่ตอนโคโลเคเลอยู่
ทั้งไข่ก็
บ่ท่านหอดแขกเราหยิบก้อนเขา
เพื่อนน่ะ
ยำเลย ยำสองแค่อื่นออก
โอ้มันเต็มปากคืนบ่ลงเนาะ
ลงมาหอดนี่ยังฟงออก
มันเต็มตัวไอ้มันเต็ม
มันโมเมนเต็ม
บ่เต็มคือบ่ลงซะไหน
เอ็นมันเกาะอยู่แขวนี่ พอฟดได้ปั๊บดึงออกมาอีก
โอ้ย
ทีมเลย
แท่นที่ทิมจังได้ก็โยนเขาอีกใส่ลงไปอีก
หาขวมึงเอ้ยมาบอก
เศร้าเสื้อผ้าอื่นกูที่อยู่ในบาท
โอ้ย
ลุกขึ้นมาอวยหน้าอวยหลัง
มีคนนั่งน้ำไหม
เขาที่มานั่งน้ำมีพออยู่ที่ แล้วยันผ้าตำรวจผ้าคู่เขาเจ้ากินอยู่บุญ
เออ
คนผู้ดีก็เจ้าโบ้ยเราลอกนอกเราล่องแดงจึง
เออ
ตูดใส่เสร็จแล้วยางไม่ได้กับไพ่เฮียใส่เลย
ศาสตร์ว่าพันอุลุดบุญบ่น้ำก้นน่ะ
โอ้ยกูอยากไปเห็นได้มือหนังหาวไง
ให้ว่า3-4คนบ่มีหน้าที่ยังปูสาดน้ำก้นข่อยย่างเดียว
เออ
โอ้หน่วยเบิกทางไหม
เบิกทาง พ่อข่อยตู้ไปฮอดเขาเจ้าพากันลุกหนีวุ่นวุ่นแม่
เออ
เขาคือลูกนี้เนาะ
ลุกหนีจนตัวเขาเจ้าบ่มักนิสัยคนแบบนี้เลย
เออ
แมนแมนแมน
ไปก็บ่ไปซื่อๆเว้ย
เออ
เอาเราไปน้ำมาเลยแม่
เราเพิ่นซื้อ
อ้าวกูเหลียวเห็นอยู่ขวดนึงตั้งอยู่รอข้างอ้าวกูเมียนขวดนั่นแล้วล่ะ
นี่มันต้อง
น้ำแข็งเขาเหลือให้อยู่ตัวมาตะกเล่ลงผสมดีๆไตเต็มกลืนหากแตกออก
เอา
คือหากไอ้
น้ำโอ้ยน้ำปลาตากุ้ง อากินไปบัวมัน
เพิ่นว่าเราแดงอ่ะ
ขอบตาฟังอยากที่แจกของ
ลูกคนมาเงียกเบิ่งส่งเจ้าของตายซื่อๆมันบ่แม่นส่งเจ้าของ
เอา
ส่งผู้ใดล่ะ
นุ่งส่งลูกมา เขินอยู่ครึ่งแข้งบุญ
ฟ้าวหลาย
มันจะ
เบิ่งคักๆว่าผู้ใดมาเหี่ยวใส่ส่งกูหั่นเนี่ยพะนะ
เออ
อืม
เอาผู้ใดสิเป็นบ้าเงี้ยใส่ส่ง
กูนุ่งอยู่ดีๆผู้ใดมาเหี่ยวใส่บ่ฮู้เมื่อว่าเจ้าของเหี่ยวใส่ส่งเจ้าของแหม
อืม
เป็นไห้เป็นอะไรที่ไอ้เด้อนี่
ว้าเป็นไห้พะนะเลย
จะมาตูดคักตูดเนี่ย
เป็นไห้เป็นนู่นนี่ดีนี่
จักเดี๋ยวไอ้จอย
อันพี่
มันเป็นแต่จะอายเป็นแต่จะอายดิคนนั้นบ่เป็นแต่ให้ไปนำเด้อ
ตายยังอีก อืม
แม่น
มันเป็นแต่จะอาย
ห่วย
อืม
ให้ไปนำไปใส่กระสังอายขายหนาวจ้าจ้าจ้าแท้
ไอ้ให้ถามเนี่ย
หูจักเขาอยู่บ่ไอ้
ฮะ
หูจักเขาอยู่บ่
เพียงสิบ่ฮู้จักอยู่นี่
โอ้
ฮู้จักว่านามสกุลมันพุ่น
ผู้ใดล่ะไอ้
ข่อยนี่เด้สิเว้า
เอ้
เอา
อยู่เดี๋ยวนี้
ย
พาเอาไฟไปตูดเมื่อคืน
แม่นอยู่ดอก
อาถื่นมึงเอ้ย
เอิ้นใส่เฮาแหม
เออ
สิเอิ้นดีๆก็บ่เอิ้นจังใดจังว่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังวู้ว่าซั่น
เออ
เนี่ยล่ะ
วู้ว่าซั่น
โอ้ยซ้ำนั่นมึงก็บ่เข้าใจเนาะ
เพิ่นสิพาลักซีนนะ
โอ้ยปันไรงัวกินกาเนี่ยอู้ปัน
วู้ ว่าซั่น
เออ
ปานนั้นมันยังบ่เข้าใจมันจะได้เสียหาอยู่หากินกุมปากมัน
โอ้ย เลี้ยวหาอยู่ไหม
เขาพาเฮ็ดหาลังเสียพาเฮ็ดตัวนึง
เฮ็ดจังได๋
ไปเขาเจ้าขาเนื้อแต่ตะกี้เนาะ
เออ
เออเอา
ปันพูดกันเอาก้านกล้วยแล้วก็ก้านตาลและก้านผ้าปู
เออ เออป่วย
เออ
ใครนุ่งผ้าสลงนั่นแต่กี้
อืม
เออ
นุ่งผ้าสลงเฮ็ดตรงมันสิยันยอนซะแล้ว
เฮ็ดไว้เพื่อหยัง
เออ
นั่งจ้องย่อ
นั่งลง
อืม
ปั่นดีๆก็ถิ่มเส้พวกสลงเจ้าของน้ำ
เออ
โอ้ซอยไปน้ำทิมใส่น้ำมาต่อ
ถิ่มซอยเสน้ำถิ่มเสน้ำ
เออ
ยื้ออย่างนี้ก็โกงสิ ย้อนแต่พูดนั่นย้อนแต่พูดนี่
เออ
1 2 3 4 5ครบไปโส
เออ
ปาดมา
เออ
มา
เป๊ะดิ
ถึงว่าละกองนั้นจับใส่นาทิต
เออเอามาอีกเออ
อืม
นี่เรียกเอา
คือเป็นก้องจ้องยังสิไอ้
บอกกองจองจะไหนมันหนักไปแห้งเลย
นักถมภาษาลงอ่ะ
เออ
แล้วผ่าตะลงน้ำไหลหยดหยดอยู่พุ่นล่ะ
เออ
พากันเรียกเอารถเด้อสิเอาที่หลังมูดอกมานะ
เจ้าว่านั่นน่ะ
ทำเป็นว่า
เพราะข่อยย่างไปท่านแล้ว
เป็นหยังอ่ะ
เป๊ะอ่ะ
อืมเป็นไดล่ะ
ไปเหยียบก้านกล้วยเห็นมือล้ม เครื่องกระตาบนยุพก
มันมึนลงจากภาษาลงอ่ะ
ออกจากผ่าตะลง
เขาบ่ท่วงเจ้าที่ไอ้
ท่วงอยู่
ท่วงหางไหน
ตัวห้านี่ลักซีนนี่
เออ
กูบ่ได้ลักซีนกูนั่งอยู่สิต้องผัดสลงมันลงไปเองว่า
อืม
กะว่าสิไปเอามองเจ้าของเสียงไว้พุ่น
อืม
เสียงไปอีก
30 กีก็ไปเสียงไว้ข้างของกล้วยพุ่นเลย
เอา
เออ
โอ้
ปาดเครื่องนึงล่างเครื่องนึงมาปั่นเครื่องนึงเครื่องนึงเสียงไว้แต่ไปเอาแต่เลย
โอ้ยมัน
เขา
คุณ
สลาดแท้
เขาให้เราไปล่าง
หาจะได้หาอยู่หากินไปการไปงานต่างแม่งข่อยเขาในครัวฟักในอยู่ได้กินเฮ็ดในอยู่ได้กิน
อ่า
เออ
แม่ลูกหลานข่อยบอกมาอยู่ใกล้ข่อยก็เอิ้นเอาเลยเลย
เอิ้นจังไหน
เออเนี่ย
ลาละมานี่
อ่า
นี่
อืม
มากวนพันก็รอกก็เดียวแต่เนี่ยปาดสินใส่ตรงปั๊บเอานี่มาบ้าน
อย่ามากวนคนมาสิ
นั่นบอกดึงบอกกันมานั่น
เออ
ลูกเขาสมจิตมานี่มาเนี่ย
เออ
ไอ้พี่ไอ้น้องเป็นผู้รักผู้ใหญ่เขาเจ้าแล่นขี้ดินไงทวนทวน
เออ
เออ
กวนเขาตะเด็กตะเสาเสียปาดมาหลังตอนนี้ปาดปาดใส่ถุงเอานี่มาบ้านให้แม่สุขัว
เอออย่ามากวน
ลูกบ่อยู่ใกล้หลานบ่อยู่ใกล้ปานใดเขาเอิญเขามาเอาซีนหากิน
เออ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล0%น
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่